ต้อนรับช่วงนี้นะครับด้วยเพลงหลอมละลายครับจากแชมป์เรียกว่าคนล่าสุดจาก AF9 เลยนะครับและเข้าสู่ Big Showroom จาก Big FM
B Show B Showroom.
นะวันนี้ห้องรับแขกเรารกไปหน่อยนะครับ <laughs> สวัสดีไอซ์ครับสวัสดีเอิร์ธด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยเดี๋ยวขอโทษเปิดแต่ไมค์ไอซ์อ่ะ ไม่ได้เปิดไมค์เอิร์ธ
อ๋อ
อ้าวกำ
<laughs> ล้อเล่น
มุกมุก
<laughs> นะเข้ามาเรียบร้อยนะครับเป็นไงครับวันนี้เหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ
ไม่นิดหน่อยค่ะไม่ค่อยเหนื่อย
นิดหน่อยนะ แต่ดูหน้าง่วงมากกว่าเนาะ
อ่ะ
แสดงว่าแบบว่าวันนี้นี่โดน แต่เช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผมก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์มา
ใช่ไหม อ
หลายที่เหมือนกัน
หลายหลายที่เหมือนกันครับ
โอเคนะวันนี้ก็เรียกว่ามาฝากตัวที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ
ใช่
นะ
ผม
ค่ะ
หลังจากแบบว่าได้เข้าบ้านแล้วก็ได้เป็นเนี่ยหนึ่งในอันดับต้นๆที่แบบว่าแฟนคลับทั่วประเทศเขาได้ใส่คะแนนเทคะแนนมาให้แล้วอะไรอย่างนี้นี่ก็ต้องเรียกว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นวันหนึ่งที่ได้ออกสู่สาธารณชนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมหลังจากโดนเก็บตัวมานานอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะก็อยู่ในบ้านมานานถึงแม้จะออกสื่อตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ อ่า
แต่
แต่ว่าตอนนี้ก็ต่างกันนิดนึง
มันทางเดียวอะเนาะใช่ไหมถ้า
ใช่
ครับ
เกิดอย่างนี้คือแบบว่าได้มาเห็น feedback ได้อะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เป็นสองทาง
ครับ ความจริงก็ได้ออกมาเรื่อยๆครับก็ได้มีพบสื่อพบสปอนเซอร์พบ
อืม อ
กับ
ื
พี่ๆ
ม
หลายๆช่องทางก็
นะปี
มีโอกาสมาบ้างแล้ว
ล่าสุดปีนี้นี่กี่คนเนี่ยตอนเข้าบ้าน
ก็ 12 คนครับ
ก็ 12 คนค่ะ
12คน
แต่มันจะมีบ้านเล็กก่อนก็คือ 24
มีบ้านเล็กด้วยเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะก็ปีนี้จะมีการคัดแบบว่าจาก100คนนะคะคัดเข้าไปในบ้าน24คนก่อนแต่จะยังไม่มีวี
เหรอ ครับ
ครับ
แล้วก็
ยังไม่ได้หมายเลข
แบบ อยู่ในบ้านเล็กทั้งหมดเนี่ย3วีคเอาออกวีคละ คนเอ้ยเอาออกวีคละสี่คนใช่
วีคละสี่คนจนเหลือ12คนสุดท้าย
อ๋อ แล้วทีนี้ค่อยได้รหัสเขาได้หมายเลข
จะได้วีครับใช่
ใช่ค่ะก็ตอนแรกเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการเป็นคนเลือกก่อนว่าเอาใครออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือตอน24คนยังอยู่ในการคัดเลือกอยู่ครับยังไม่ได้เข้ามาเป็นการโหวต
ใช่เพียงแต่ว่าคนดูก็จะได้ดูแล้ว 24
อ
ครับ24 ชั่ว
ชั่วโมง
ืม
โมง
ใช่
โอเคพอเข้ามาเอาตอนมีแบบว่ามีวีแล้วแล้วกันนะใช่ไหม12วีเรียบร้อยแล้วนี่
ครับ
ก็เรียกว่าไม่รู้จักอะไรกันมาเลยเป็นต่างคนต่างมาอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ครับ
ปรับตัว
ค่ะ
ผม
กันยากไหมตั้งแต่ตอนนั้น
ก็ความจริงมันมีโอกาสได้รู้จักกันตอน24คนอยู่แล้วครับก็ทำความรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่ง12คนสุดท้ายก็เหมือนกับว่าก็รู้จักกันมาพอสมควร
อ่า อื
แล้วก็ทำความรู้จักกันเร็วเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนก็มีความฝันเดียวกันเนาะคุยกันก็คุยกันเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยครับผมมัน
ม อ่า อ๋
แต่ว่า
ก็เลยรู้จักกันไว
อคุยเรื่องเดียว
น่าจะเป็นความที่แบบสนิทมากขึ้น
ฉัน ฉัน ฉันจะต้องชนะ
ครับ
มากกว่า
แกฉันจะต้องชนะแก
อ่าไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่มี feel นั้นเท่าไหร่ครับมีแต่เป็นคนรักกัน
อืมมาเอิร์ธก่อนดีกว่าก่อนหน้านี้เอิร์ธทำอะไรมาบ้าง
ก่อนหน้านี้เหรอครับ
ก่อน ที่จะแบบว่าได้มาเข้าบ้านเนี่ยทำอะไรยังไงเอาแบบว่า
ก็ คือความจริงก็เรียนหนังสือปกติครับก็มีโอกาสได้เรียนร้องเพลงบ้างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ตามล่าหาความฝันมาตั้งแต่
อืม อ๋อ
F7 แล้วครับผม
อ๋อก็คือเวทีก่อนๆนี้ก็แบบว่ามาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ 7 เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ F เรามา3 ปีถึงจะได้เงี้ยครับผม
แล้วที่อื่นนะที่อื่นนอกจาก AF ไปป่ะ
ก็มีบ้างครับเป็นรายการแบบประกวดเล็กๆน้อยๆเงี้ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับให้เราพร้อมสำหรับการประกวด AF
อื ม เวทีแบบว่า ประกวดนางนพมาศอะไรเงี้ย
เออไม่ใช่อะ <laughs> คือความ
อ๋อ <laughs> นึกว่าไปหมด
คือต้องขอบอกว่า AF นี่เป็นรายการที่ความฝันสูงสุดครับเพราะว่าเราดูกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อยากจะเข้ามาร่ำเรียนในบ้านใช่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลย
อืมอืมอืม อืมตั้งแต่เด็กเลยเหรอเออเนอะ เออเขาก็9 ปีแล้วอะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออเออแล้วปีนี้เออเท่าไหร่
ปีนี้อายุ10 20ครับ
อ๋อ20ว่ะโอเคอ่ะแล้วไอซ์นะครับนะนอกจากแบบว่าเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
เอ้ย
ค่ะนอกก่อนหน้าที่จะเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็นอกจากเรียนหนังสือก็มีแบบว่า ร้องเพลงด้วยค่ะแล้วก็มี
อ่าอ่า หมายถึงว่าร้องอาชีพอย่างเงี้ยเหรอ
รับสอนร้องเพลงร้องแบบว่าตามร้านอะไรอย่างเงี้ยร้านอาหารค่ะเพราะว่า
อ่าอ่าอ่าอา อ๋อเหรอ
ตอนนั้นน้าแท้ๆเนี่ยค่ะเป็นมือกลองอยู่
ครับ
อืม
แล้วก็พอดีที่วงของน้าเนี่ยนักร้องเขาแบบว่าเกิดมีอุบิเหตุนิดหน่อยก็ลาไปเราก็ไปแทน
อืม อ่าอ่าอ่าเอาไปแทน เออ
พอไปแทนได้สัก
เอา work
ประมาณเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาอยู่ที่นี่
อ่า อืมเรียกว่าเสียบเลยอ๋อ
<laughs> เสียบเลย
<laughs> อ่านะไอก็จะเป็นจอมเสียบตั้งแต่ตอนสมัยไปร้องแทนเขาใช่ไหม
เสียบนี่มันดูแปลกๆนะเนี่ย
<laughs> เอออ่ะก็เรียกว่าอ๋อเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเป็นสอน
สอนด้วยค่ะ
ด้วย โอ้แสดงว่าก็มีดีกรีประมาณหนึ่งอยู่
ก็
เรียนทางนี้ใช่ไหมฮะ
เรียนทางนี้ค่ะด้วยความที่มันมีวุฒิทางนี้ด้วยก็เลยมีโอกาสได้ไปสอนเพราะว่า
อ่า อืม
เหมือนคุณครูที่เคยสอนร้องเพลงไอ้มาก่อนเนี้ยค่ะเขาก็รู้จักกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองให้เราไปฝึกดูก็อาจจะสอนเด็กๆตั้งแต่เด็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยแหละ
ครับ อืม อ๋อแล้วอย่างนี้พอตอนที่แบบว่าเข้าไปอยู่กับเพื่อนๆในบ้านนี่เรารู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยได้เอาอะไรจากที่เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอน มีไหมได้ไหม
มันก็ได้ใช้ค่ะแต่มันจะแตกต่างกันก็คือแบบสิ่งที่เรามีมามันคือเทคนิคที่เราเอาไว้มอบให้คนอื่นแต่ว่าอันเนี้ยบางทีอะเทคนิคที่เรามีมันอาจจะใช้ไม่ได้กับเพลงบางเพลงที่แบบว่า
อ่า อืม
เราได้เจอโจทย์ใหม่ๆทุกวีคอย่างเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงหรือเพลงอะไรแบบเนี้ยบางทีเราอาจจะไม่เคยเจอก็คือ
อ่าอ่าอ่า อืมสำหรับเรานี่แนวไหนเอาสำหรับไอซ์ก่อนละกันแนวไหนร้องที่แบบว่ามันไม่ถนัดเลย
ไม่ถนัดเลย
เออไม่ชอบเลยร้องยากอะไรเงี้ย
น่าจะไม่มีเพราะว่าถ้าจะเป็นไม่ถนัด
โอ้โห
โอ้
ที่สุด
สุดยอด
แบบ หมายถึงแบบ
Wonder Woman
ไม่ใช่แบบไม่ถนัดเลยแบบว่าร้องไม่ได้อย่างเงี้ย
<laughs>
เออเออ
ค่ะก็คือไม่มีแต่ว่าถ้าไม่ถนัดที่สุดจะเป็นลูกทุ่ง
เอา อ๋อไม่ลูกทุ่งจะไม่ถนัดที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าร้องอะร้องได้
ค่ะ ใช่ ร้องได้ก็พอร้องได้แต่คนฟังอาจจะฟังไม่ได้อะไรอย่างงี้
แล้วเพลงนี้แหละหลอมละลายนี่ถือว่าถนัดไหมตัวเองเลยไหม
ตัวเองค่ะ
ซิงเกิลแรกของเราในชีวิต
ใช่ค่ะเพราะว่าไอ้ก็เป็นแนวเต้นๆอยู่แล้วร้องเพลงเต้นๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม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 
แนวนี้ก็เป็นตัวเองเหมือนกันค่ะ
ใช่เลยใช่ไหมคือไม่ต้อง request เลยใช่ไหมแบบทีมงานเห็นแล้วจัดมาให้นี่แบบว่าเป๊ะชอบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วทางเอิร์ธล่ะครับ
ครับผม
เอิร์ธนี่ ยากยากเพลงไหนชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนพวกแนวเพลง
สำหรับสไตล์เพลงเหรอครับ
ตอนที่อยู่ในบ้านนะครับ
ก็คงเป็นลูกทุ่งเหมือนกันครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ฟังสำหรับ
เออ เออเออ
ไม่ค่อยได้ฝึก
คือปกติเราจะฟังเพลงหลายแนวมากคือทุกแนวอยู่แล้วแต่ว่าลูกทุ่งเนี่ยคือไม่ค่อยได้ฟังเลยก็
เออ ครับ ยกเว้น เออเออเออ
จะไม่ค่อยมีความถนัดแล้วก็ไม่ค่อยได้ร้องอะไรเงี้ยครับผม
หลายๆคนก็จะเรียกว่าใจเออเรียกเหมือนหัวใจเดียวกันนะว่าตอนอยู่ในบ้านก็แบบโอ้โหลูกทุ่งนี่คือโจทย์ยากที่สุดของทุกคนเลย
ครับใช่ครับเพราะว่า
ใช่ไหม เออ
ลูกทุ่งเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของไทยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นความ
อืม
ค
เหนือชั้นน่ะ
ือการหัดร้องเนี่ยมันค่อนข้างยากอยู่แล้วผมว่าคนที่หัดร้องลูกทุ่งได้เนี่ยร้องเพลงสไตล์อื่นได้สบายเลย
อืม อ
เพราะว่ามันืเป็นสไตล์ไทยอะไรเงี้ย
ม คือถ้าเกิดว่าเทพทางนี้นี่จะไปแนวไหนนี่สบายละ
ใช
ใช่ครั่บเพราะมันละเอียดมากๆการคำร้องทุกอย่าง
อืม อืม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 เรียกว่างานละเอียด
สุดยอด ครับ
อืมแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเอาถนัดของเราแล้วครับ
ถนัดของเอิร์ธก็ปกติตอนก่อนเข้าบ้านนะจะร้องแนวประมาณ
อ่า
pop dance เอ้ยป๊อปร็อกไม่ใช่ pop dance
โอ้ล็อกป๊อปล็อกเลยเหรอ
ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยตอนที่อยู่ในบ้านก็จะมีไปหัดร้องเพลง R&B คือก็ชอบเหมือนกัน
อืม ครับครับ
ครับผมก็ทำได้
ที่มันแบบว่า อะไรนะละลายในปากไม่ละลายในมือเหรอใช่ป่ะ
มัน M M ก็ไม่ใช่ครับ
อ๋อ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 
R&B ครับผม
โอ้ยขอบคุณมากเลย
โอ้โหมีมุกด้วยครับ
เพราะดูเออเพราะดูไอเงียบมากเลยอะเอาแล้ว
เกือบไม่ทันแล้วนะเนี่ย <laughs> ครับ
คิดอยู่เอ๊ะ
ไม่น่าเล่นเลยว่ะ
เอ้ ย ก็สำหรับ R&B ก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่อะครับเราก็เพิ่งค้นพบตัวเองด้วยในบ้านก็ชอบมากๆแล้ว
อ่า นั่นก็คือแนวนี้เออไม่ใช่เออ R&B ก็คือแนวที่เป็นซิงเกิลล่าสุดตอนนี้
ก็ผสมกับแนวป๊อปร็อกนี้ด้วยครับผมก็เป็นการผสมกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าคือของที่ชอบด้วยเราก็เหมือนกันตอนนี้เรารู้ว่าเราเอ้ยชอบแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็เลย
ทั้ง R&B
ลองมาประมาณใส่อะไรให้
ทั้ง มันแปลกเนอะ
มันดูแปลกๆครับผม
เออเออมันแปลกเนอะ
ฉันจำเป็นหรือเปล่
ขอฟังหน่อยนะ
ได้ครับ
า กับชีวิตเธอ
มาใหม่เอี่ยมเลยนะครับจาก Earth AF9 นะครับชื่อเพลงอะไรครับ
ฉันจำเป็นหรือเปล่าครับผม
ฉันจำเป็นหรือเปล่าสำหรับเธออะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า ใช
เออ่
แล้ว
มันอกหักนี่หว่า
เป็นประโยคแบบว่าตัดพ้อนิดนึงฮะ
เออเออนี่มันส่วนเกินนี่หว่าเรา
<laughs>
เออแต่พอฟังพอเอา
ครับผม
soft rock มาอยู่ใน R&B หรือ R&B มาอยู่ใน soft rock เนี่ย มันดูแบบมันไม่เนิบนะ R&B มันจะแบบเนิบเนิบอืม
ครับครับ
อืมอืมอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันจะมีจังหวะของมันอยู่บ้างอะไร
เอ้ยอันนี้ดูแบบว่าเข้มเข้มขึ้นมา
ครับผม
นะคือถ้าเจ็บก็ไม่ตายอ่ะ
ใช่มันไม่ได้เจ็บเจียนตายขนาดนั้นมันเหมือนกับอารมณ์แบบตัดพ้อน้อยใจเล็กๆอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อื ม นี่นอกขนาดน้อยใจเล็กๆนะ
ไอ้ผมว่าไม่เล็กแล้วแหละก็คงจะน้อยใจแหละ
เอ อเยอะอยู่แหละแต่ว่าดูเข้มแข็งไง
ครับครับ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรฉันอยู่ได้เออจะเออถึงจะไม่จำเป็นอะไรอย่างงี้
ประมาณนั้น ครับ ก็มันเหมือนกับประโยคคำถามอะครับก็
ค่ะ
อืม
ต้องการความชัดเจนเนาะไม่ว่าคำตอบมันจะออกมาเป็นแบบไหนมันก็คือความจริงแหละครับ
อืม อืม เปิดเพลงนี้ไปนะแล้วคุยเรื่องเพลงนี้แต่ดูไอซ์แบบว่า มันเหมือนใช่เพลงนี้กว่าล่ะ
อะไร
อะไรอย่างเงี้ยดูตา
<laughs> ยังไงยังไง
เออดูตาเธอแบบว่าเฮ้ยเพลงนี้มัน คิดอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรอยู่เลยก็ว่าคือว่าเขาร้องดีไงคะแล้ว
โดน
อ่า
เพลงก็
อ๋อ
อ๋อเคิม
เพราะ มันอิน
โอ้ขอบคุณครับ
อินอื
ใช่คือ
ม
คนฟังเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีความแบบอกหักหรือเศร้าอะไรอยู่ก็ได้แต่ว่าถ้าฟังเพลงนี้ขายของให้
อ่
อ๋อ
นี่ก็จะ
า
อินไปด้วยอะไรอย่าง
อ๋อเธอก็
เออ
นี้
ขายของให้แบบว่าสื่อออกมาไง
ใช
น่ารักจริงๆเลย่แชมป์เราเนี่ย
อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหมเออ
อ่าครับผม
อ่ะเดี๋ยวแล้วอีกคนล่ะวันนี้ เนส
เน
เนส
เออเออฝากเนสหน่อย
สค่ะวันนี้
เนส
ดีกว่า
พอดีไม่สบายกันทันหันก็เลยไม่ได้มา
ไม่สบายครับ
ถึงกับเข้าโรงพยาบาลเลยใช่ป่ะ
ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็
take care นะ
แต่ว่าตอนนี้คือได้ยินว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ก็อันนั้นไม่ทราบนะ
ลำดับ
ก็ใกล้จะหายแล้วอะไรมันเนี่ยครับผม
อ๋อโอเคโอเค
เอ๊
มีมุกตลอด
เอออ่ะ วันนี้ก็แบบว่าแวะมานะครับมาพูดคุยกันมาฝากซิงเกิลด้วยทั้ง
ครับ
เอิร์ธ ฉันจำเป็นหรือเปล่า
ใช่ครับ
ตอนนี้เราไม่ต้องแบบว่าเอิร์ธวีอะไรอย่างงี้เฮ้ยไม่ต้องแล้วเราเอิร์ธแล้วเราชื่อเพลงเลยดีกว่า
ไม่ต้องแล้ว ครับผม
นะครับ เอยอยากโหลดเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยเอยอยากแบบมีส่วน
โอ้อยากโหลดเพลงนี้
ตัวฟังได้ตลอดนี้มีป่าวะได้แบบ
ได้ครับ
ได้ทำเข้า
ค่
ผม
ลำดับหรือ
ะ
โอ้ยก็เลยเชิญเลยครับ
ยังอะ เรียนเชิญเลย
ก็เข้าไปเลยครับ www.truemusic.com
truemusic.com
อื
ครับผม
ม
มี ทุกเพลงครับหลอมละลายของพี่ไอซ์ก็มีแล้วเพลงเอิร์ธก็ได้ครับผม
อ่าอ่าอ่าแล้วถ้าเกิดแบบ
search แล้วเจอแน่นอน
คือแบบยังไม่ค่อยมีเวลาแบบจะเข้าเวอร์ไวเว็บอะไรอย่างงี้แบบว่าโทรไปอะไรอย่างงี้
ก็ โทรเลย
อ่
มันได้ป่าวะ
ค่ะ
า
โทรไปอะไรเงี้ย
ใครใช้ True Move นะคะก็
ครับ
อ่า
กด2 4ตัวโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงค่ะ ได้ทั้งค่ายเลยค่ะ
อ๋อ โอ้ยสองสี่ตัวแล้วบอกชื่อเพลงเลย
ใช่ครับโทร
โทรออกด้วย
อ้าวโทรออกด้วยอ่าถ้าโทร
ออกก่อน
2 2 2 2 กด
แล้วโทรไม่ออกก็
ไม่ออกคือแบตหมด
โทรออก
ครับผม
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นโอเปอเรเตอร์รับครับก็บอกเลยว่าจะโหลดเพลงนี้เพลงนี้ก็
อ่า อืม
ได้มาอยู่ในเครื่องอย่างง่ายดาย
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้ทูอ่ะเขาใช้อย่างอื่นอะไรเงี้ย
<laughs> เขาใช้อย่างอื่นก็ truemusic.com เลย
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ผมอ่า
โอเค
อ่าอ่าอ่า โอเคคือโทรไปนี่จะใจนะใจแบบว่าอยากจะโหลดฉันจำเป็นหรือเปล่า
ครับ
สองสี่ตัวกดโทรออกปุ๊บ
บอกที่
เอ้ยขอหลอมละลายด้วย
เออได
ช่วงนี้มีแบบว่าแพ็กเกจแบบว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่า
้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออเออเออถึงกับเงียบเลยเว้ยเออ
ก็ถ้าเกิดว่าซื้อกันเยอะๆก็อาจจะมีมาให้ค่ะต้องซื้อกัน
ใช่ครับซื้อได้เยอะก็อาจจะมีให้ครับต้องซื้อ
เออ
เยอะ
กันเยอะๆครับ
มาก็พูดเล่นแหมใครเขาจะมีแบบว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันไม่ใช่ของแถม
ๆอ่
ครับผ
ใช่ไหม
า
ม
เออหลอมละลายนี่ของขายนะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นในช่วงโปรโมทอยู่ครับตอนนี้ก็ขายของนิดนึงอ่า
เออ อยู่ในช่วงโปรโมทอยู่ นะส่วนของไอซ์ก็เหมือนกัน ใช่ไหมหรือว่าของไอนี่เป็น3333
ค่ะใช่ค่ะ ข้อสองของของสองค่ะเบอร์เดียวกัน
อ๋อเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียว
ค่ะ
โอเค
สองเพลงเลยครับผม
ก็คือได้ทั้งค่ายแหละนะฮะได้ทั้งของเราด้วยนะครับทั้งคนละเพลงแล้วก็
ใช่ครับได้ทั้งค่ายเลยครับ
<coughs> ของเนสของโซ่ของ
ครับ
ได้หมด
โอ้ใครหลายๆคน
ผมได้หมดเลยครับ
นะครับรวมทั้งแบบว่ารุ่นป้าๆลุงๆก่อนหน้านั้นนี่ก็ถ้าเกิดแบบยังระลึกถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จัดไปครับผม
อ่าได้เลยค่ะ
นะแต่ตอนนี้ก็ขอเป็นของเราก่อน
ครับผม
อะไรก่อน <laughs> นะอ่ะเอิร์ธเนี่ยฉันจำเป็นหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่า
ครับผม
hurt อยู่แต่ไม่ฉันไม่ตาย ต้องเอิร์ธ
ครับใช่เลยครับ
แต่ถ้าเกิดไอซ์นี่แบบว่า แล้วเพลงเธอนี่ยังไงคือ
อ่า
สนุกค่ะ
เห็นใครเหรอถึงแบบว่าหลอมละลายละลายขนาดนี้เนี่ย
ก็เห็นทุกๆคนค่ะ
อ้าว
เพราะว่าเพลงนี้เนี่ย character เนี่ยเป็นผู้หญิงแบบว่า
แสดงว่าวันนี้
ขี้เล่น
วัน วันเธอคงเหนื่อยเนาะเพราะว่าเธอเห็น
ทำไม
ละลายหลายรอบมาก
คนเยอะอะไรเงี้ย ละลายแล้วละลายอีก
ละลายละลาย ก็ชื่อ
<laughs>
ต้อง
เป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อ
ครับ
ละลายอยู่เรื่อย
แนะนำว่าควรจะมีตู้เย็นติดตัวนะครับละลายปุ๊บเอาเข้าช่องฟรีซเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าแนวนี้นะครับเป็นผู้หญิงขี้เล่นนะครับ
ๆใช่
หลอมละลายนะครับสำหรับไอเอาละให้ทั้งคู่ครับถือว่าร่วมกัน
ครับ
featuring กันฝากผลงานดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเผื่อๆของเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมีน้ำใจอะไรเงี้ยนะ
ได้ครับผม มีน้ำใจอยู่แล้ว
อ่า
<laughs> อ่ะพี่ไอ้ก่อนเลย
ค่ะก็พวกเรานะคะ AF9 เนี่ยตอนนี้ก็มีอัลบั้มออกมาแล้วนะคะชื่ออัลบั้มว่าก้าวเกินคาดค่ะก็
โอ้
เป็นอัลบั้มที่มีเพลงหลอมละลายแล้วก็มีเพลงฉันจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในอัลบั้มเลยค่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้มีแค่2เพลงใช่
ก็
ใช่
ไหม
ไม่ได้มีแค่2เพลงมีทั้งหมด12
ครับมี ครบทั้ง12 สไตล์
เอา 12 สไตล์
เพลงเลย ก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยชื่อเพลงอะไรบ้างก็ต้องไปหามาฟังกัน
มา
ครับผม
กับก้าวเกินคาด
ไม่บอกด้วย
แล้วต้องขอบอกว่าอัลบั้มนี้
อ่ะ
พิเศษคือต้องสั่งจองเท่านั้นครับผม
เหรอ
ใช
ใช่ครับสั่งจ่องผ่านทาง True ทาง
เข้าเซเว่นไม่ได้เหรอ
ช่องทาง True
เข้าเซเว่น
ค่ะตอนนี้ตอนนี้นะตอน
ตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้นะตอนนี้ครับ
นี้คืออยากจะแบบดูกระแสก่อนว่า
คือแบบว่าแรกแรก เราต้องให้ยาก
ดูกระแส
ดู
เราต้อง
ใช่
กระแสมีใครจะจองเราไหม
ทำให้ยากนิดนึง
อ่
อะไร
อยู่ๆจะแบบวางเซเว่นเลยอะไร
า ครับ
มัน
ไม่ได
ผม
ง่ายไปหรือเป้ล่าอะไรเงี้ยอ๋อต้องสั่งจองก่อน
แต่ก็ ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะเราก็จะไม่ได้มีแค่
ยังไงครับยังไง
เหมือนแบบซีดีแผ่นเดียวจบเรามี photobook
ใช่ จะมี photobook ด้วย
อ๋
ด้วยค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็คือขายดีนะครับ
อ
แล้วก็ feedback ดีมากบอกว่าเพลงเพราะทุกเพลงเลยนี่
เพราะ
อยากให้ทุกคนลองไปจองสั่ง
ขายดีเพราะอะไรเพราะว่ามีนูตของเอิร์ธอะไรเงี้ยที่ขายดี
แน่นอนว่าเพราะแล้วก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน เออไม่ใช่ฮะไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ก็เยอะอยู่
<laughs> โอ้โห
เอาล่ะขอบคุณมากครับตัวแทนของ F9 นะครับทั้งเอิร์ธ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไอซ์ด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ
แวะมานะครับเรียกว่า <coughs> สดชื่นอ่ะ
โอ้โห
สดชื่น
วันนี้ก็ต้องขอบคุณชาว Big FM มากจริงๆครับ
สตูดิโอสดชื่น
ค่ะ
ผมที่มาโปรโมทเปิดเพลงให้พวกเราครับผม
เอาละครับสำหรับคุณผู้ฟังทั้งประเทศเลยทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ก็เรียกว่า Grand Opening อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับใครจะขอเพลงไหนก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผ่านทางSMS ก็ได้นะครับ BB Voice หรือว่าจะส่งหมายเลขหลังไมค์หรือว่าจะเข้ามาคุยกันเข้ามาหยอดฝากกันในทั้งเว็บไซต์และใน Facebook Fanpage ของเรานะจ๊ะ